ไปแลกข่าวอื่นกันบ้างครับสำนักงานกสทชเขตสี่สิบสองเร่งดำเนินการรื้อสายโทรศัพท์ทุกชนิดรวมถึงสายเคเบิลออกจากถนนสายกระทูป่าตองฝั่งขาขึ้นอำนวยความสะดวกในการซ่อมแซมถนนเพื่อให้เสร็จทันตามที่กำหนดครับ โดยหลังจากที่เทศบาลเมืองกระทูได้นำรถแบ็คโฮนะครับเข้าทำการปรับพื้นผิวจราจรทางหลวงหมายเลขสี่ศูนย์สองเก้าถนนพระบารมีหรือว่าสายกระทูป่าตองซึ่งเกิดดินสไลด์ไล่ทางจนต้องปิดการจราจรชั่วคราวเพื่อให้ถนนแล้วเสร็จตามเวลาที่กำหนดภายใน สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันแต่เนื่องจากขณะนี้ครับจังหวัดภูเก็ตมีฝนตกหนักซ้ำลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้มีน้ำไหลจากดินและพุดขึ้นตามผิวจราจรที่ชำรุดส่งผลให้เครื่องจักรต้องหยุดทำงานชั่วคราวเพื่อป้องกันไม่ให้ถนนเกิดความเสียหายเพิ่มอีกและเสี่ยงกับอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผู้ใช้เส้นทางซึ่งขณะนี้ครับทางจังหวัดภูเก็ตอนุญาตให้รถเครื่องเพียงชนิดเดียวเท่านั้นที่ผ่านได้ครับ
ด้านของผู้รับเหมาซ่อมทางค่ะออกมาเปิดเผยกับทีมข่าว เอ็ม บี ที ภูเก็ตว่าการทำงานค่อนข้างลำบากสักนิดค่ะเพราะว่าต้องประเมินสถานการณ์วันต่อวันกันเลยว่าสามารถที่เอานำเครื่องจักรเข้าไปในพื้นที่ได้ต่อใดแต่ภาวนานะว่าถ้าว่าฝนหยุดตกให้สักสองสามวันนี้ก็สามารถนำเครื่องจักรขนาดใหญ่เข้าไปซ่อมแซมถนนได้ทันทีโดยขั้นตอนค่ะคุณผู้ชมเขาก็จะเริ่มจากการที่เอาลูกหินก้อนใหญ่ๆนี่แหละมาท่มให้ท่านเนี่ยมีความแข็งแรงก่อนที่จะเริ่มปรับปรุงที่สำคัญค่ะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนเป็นหลักในขณะเดียวกันค่ะสำนักงานกสทชเขตสี่สิบสองนะคะก็ได้เร่งให้ผู้ให้บริการสายสื่อสารทุกชนิดรวมไปถึงสายเคเบิลทำการรื้อสายสื่อสารที่ขาดเสียหายและก็เร่งย้ายสายสื่อสารจากเสาไฟฟ้าฝั่งซ้ายไปยังฝั่งขวาของถนนค่ะขณะเดียวกันก็ได้มีการปล่อยสัญญาณสำรองจากพื้นที่กำมะลาและก็พื้นที่กะตะไปที่ป่าตองแทนเพื่อไม่ให้มีผลกระทบต่อผู้ใช้บริการในพื้นที่ป่าตองค่ะไปฟังเสียงของฐานผอ.กสทชเขตสี่สิบสองกันค่ะ
อืม
เมื่อวานนี้ทางผู้บริหารโดยนำโดยท่านรองพิเชษฐ์เนี่ยแล้วก็ท่านนายกชัยอนันต์เนี่ยแล้วก็ท่านนายอำเภอกระทู้ท่านก็ มีมติสรุปเลยว่าเมื่อวานจะต้องตัดสัญญาณให้แล้วเสร็จก็คือมีการเดินสายทางฝั่งขวา ทั้งหมดทุกเจ้าจะต้องย้ายไปฝั่งขวามือแล้วก็ดำเนินการแล้วเสร็จแล้ววันนี้เป็นวันที่เราจะมา ตัดสายสัญญาณที่เหลือแล้วก็จัดเก็บให้เรียบร้อยครับพอเราตัดปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องรีบจ้ำหัวท้ายบางบางหน่วยจ้ำหัวรอไว้แล้วจ้ำท้ายรอไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่มีผลแล้วครับ ถือว่าผู้ประกอบการเขารับผิดชอบในเรื่องคุณภาพของสัญญาณและคุณภาพการให้บริการกับลูกค้าอยู่แล้วครับผม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่กสทช.จะต้องกำหนดกำกับดูแลให้ผู้ประกอบการให้บริการอย่างมีคุณภาพครับผม
ตอนนี้นะไม่มีอินเทอร์เน็ตนี่เหมือนขาดใจเลย <laughs> นะครับขณะที่การสัญจรบนถนนช่วงที่ยังมีดินสไลด์เจ้าหน้าที่ยังคงอำนวยความสะดวกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้กับพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวที่ใช้รถเครื่องผ่านเส้นทางอย่างต่อเนื่องเนื่องจากลดระยะเวลาเดินทางไม่ต้องอ้อมไปใช้เส้นทางกำมะลาป่าตองหรือว่ากาตากะรนป่าตองนะครับ
อ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ